เย้โดนยมบังคับข่มขู่ให้มาเล่น
เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ ทำไมยม
เออหลังจากปรับเสียงลง ก็รู้สึกว่า ก็ยังได้ยินอยู่
ว่า <laughs> ยมไม่ได้ยินแล้วเว้ย รู้สึกดีรู้สึกเหมือนได้
มีภาวาดกาก
ตั๋วไปเที่ยวเล่น เจ๊
เมื่อกี้อะไรร่วงมา
อันนั้นบ้านเจ๊ป่ะเนี่ย
ลูกบอล
ลูกบาส
ลูกบอล
มันเป็นลูกบาสหรือจะเถียง
อุ้ย อาจจะมีเสียงหนังด้วยนะ บ้านดูดังอยู่ อุ๊ย
เจ๊ เจ๊
ปิดตา
ไม่ต้องมาปิดจ้าตบตี
อุ้ยโอ้อะไรไม่รู้เมื่อกี้ปิดตาก่อนปิดตา
เจ๊
ปิดตาปิดตา
ไม่เอาอย่าปิดตา
อุ้ย อุ้ย อะไร
ไปละ
อะไรผ่านหน้า
กูไปละ
อะไรผ่านหน้า
บ๊ายบายเจ๊เราเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
ยมอีบ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเจ๊
Happy birthday mom. We know that you are suffer from illness but we are sure
เจ๊
กดไม่ได้แล้วหมายความว่าไง
ค้าง
Poison ยาพิษ
อย่าผิด เจ๊กินเลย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 
ฉันทำอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ I love you too ไอรู้ลายมือสวยงามมากอ่านไม่ออกฉันสัญญาฉันสัญญา
ไหน
สัญญาอะไรวะ เออ โอ้โอ้โอ้ my god มาแล้วล่ะ
โอ้ไม่
อุ้ย
เจ๊
ยมไปทำอะไรไว้เปิดน้ำทำไม
ไม่ยกไม่ได้เปิดเจ๊แล้วล่ะเปิดเจ๊พี่
อุ้ย อุ้ยใครมาทำน้ำแดงหกแถวนี้
คือเจ๊ แน่ใจเหรอว่านั่นน้ำแดง
กดอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ก็
อุ้ย
อุ้ย
Holy shit
เจ๊
อืม
เจ๊ เจ๊ไปยืนตรงนั้นทำไม
โอ้ย
มันไม่ดีนะเจ๊
อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ Treatment
ไหน ไหนอะ
อะไรเนี่ย
เหมือนจะเป็นวัน
Cancel เหรอ ไม่รู้ช่างมัน โอ้ย
นัดปิกนิกเปล่า
หัวใจจะวายแค่ตุ๊กตาตัวเดียว
ก็ ตุ๊กตามันเป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดในสามโลกที่เด็กผู้หญิงชอบเล่นกัน
ฉันไม่ชอบเล่นล่ะคนนึง
<laughs> เป็นคนเกลียดตุ๊กตาแบวๆน่ารักน่ารัก
ไว้อย่างนี้ได้ไหมอะ
ฮะ
อุ้ย
เอาจริงดิ
อุ้ย ตรงประตูมีอะไรโผล่มาก็ไม่รู้เนี่ย
เจ๊ เจ๊ตกใจให้มันเนียนๆหน่อยสิ
คือก็อันนั้นมันไม่ตกใจอ่ะอันนั้นมันหันไปแล้วเห็นพอดี
เจ๊ข้างหลัง
ข้างหลังอะไร
ข้างหลัง
มีอะไรร่วงมา
Oh no
เซนต์มาร์ติน สกอต
บัตรประชาชนเปล่า
บัตรนักเรียน
เหรอ เจ๊จะไปห้อยตุ๊กตานั้นทำไม
ฉันกดอะไรไม่ได้เลยอุ้ย อุ้ย ลงดีๆไม่ได้เลย หัวใจจะวาย
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยมันทอด
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันย่อยมาก
มีรูป แล้วก
มีวิท็ยุ
ลงดีๆไม่เป็น ต้องลงแบบต้องลงแบบ original
อุ้ยตาขยับได้ด้วย
เขาเห็นว่าเจ๊สวยไงแบบไปอยู่
ไม่ต้องมายุ่ง
กับเขาซะ
ไม่เอา
นะ จะได้ไม่เป็น
อุ้ย
ภาระของลูกหลาน
Sorry and goodbye honey.
ขอโทษนะบ๊ายบาย
I am so lucky to be your wife. I will always love you.
อะไรฉันอะไรนะ
อุ๊ยเจอปืนฉันอะไรอ่ะ ดิ ดิ
ขอโทษ
ขอโทษนะที่รัก
ขอโทษที่รักอะไรฉันจะรักเธอตลอดไป
มีปืนด้วย อุ้ย อุ๊
พี่เธอ
มองไปที่อื่นอุ้ย อุ้ย อุ๊
เบื่อ
ห้องนี้สะดุ้งเฉย
ไอ้ยา
ๆยมปิดได้ไหม
นี่เหลือด่านสุดท้ายแล้วเจ๊
So I'm so เปิดไว้อย่างนี้ได้ไหมฉันกลัว <laughs> I'm sorry to God for what I have done. I love my family, so I kill all my family. It is nothing I can do to stay together with them forever. จะมาอยากอยู่อะไรล่ะเฮ้ย
เออ ฉันฆ่าฉันรัก family แต่มึงฆ่าทำไม
ปิดแม่ง ปิด เปิด อุ เปิด ปิด อุ๊ย ตาย
เจ๊ยังไม่ได้อะไรนะ
อุ
เธอยังตกใจเสียงปิดประตูบ้านเจ๊อะ
อุ ยม เด็กมาหา
เด็กพ่อค่ะ
ปิดตา
ไม่ต้องปิด เปลี่ยนไปเป็นเว็บอื่นแล้วแม่ง
แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย
เป็นเกมที่น่ารักนะเป็นเกมที่เหมาะกับเจนะยอมรู้ว่าเจชอบ
ไม่ ไม่ ไม่
ยอมรู้ว่าเจอยากบ้านแบบนี้
ไม่ ทำไมจอมันดำ <laughs> ทำไมจอมันดำ
ยอมรู้ยอมรู้ยอมรู้
อุ๊หือ คง คง หัวใจจะวาย
<laughs>
หัวใจจะวายตาย พอแล้ว
เป็นสิ่งที่น่า เป็นสิ่งที่น่ารักนะเจ๊
พักหายใจแป๊บ
อ่า
พ่อแกเลย
อ่า อ่า อะไรไม่ใช่พอยมเจ๊แหละเจ๊เล่นนะไม่ใช่ยมเล่นยมแค่อยู่เป็นเพื่อน
แหละ
ใช่
หายใจเข้าลึกๆ
ก็เกมนี้ตั้งแต่2005แล้วเพิ่งจะขุดมาเล่นกันอีก เกมนี้จำได้เลยสมัยเรียนอยู่ป.3
จำได้ว่าเกมนี้อาจารย์เปิดเล่นโชว์นะคะ แล้วอาจารย์ก็นั่งเล่นคอมไม่มองอาจารย์ พอละ ไปปิดรายการ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
บ๊ายบาย ตาย